แก้วน้ำเก็บอุณหภูมิร้อนเย็นจาก CIVAGO แกะออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วแก้วสวยมากเลยนะ อันนี้เป็นสีสตาร์สกี้เงาสวยแบบนี้เลย เป็นแก้วน้ำเก็บอุณหภูมิขนาด 26 ออนซ์นะครับ มีที่จับยางซิลิโคนทำให้จับแก้วได้ง่ายกระชับมือ และมีที่หิ้วแก้วให้ด้วย ด้านล่างมียางกันลื่น อันนี้เป็นทางด้านบน อันนี้เป็นที่ปิดหลอดดูดหมุนออกมา เขาแถมหลอดให้ด้วย จะมีหลอดได้ออกมาแบบนี้ ส่วนที่ปิดหลอดเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ดื่มน้ำได้เลย เปิดดูด้านในกันนะครับ บริเวณตรงหลอดและขอบฝามียางซิลิโคน ป้องกันการรั่วซึม ช่วยรักษาอุณหภูมิ อันนี้เป็นหลอดดูดนะครับ อันนี้เป็นทางด้านในนะ แก้วน้ำทำจากสแตนเลสอย่างดี 304 และเคลือบด้วยเซรามิกด้านในด้วยนะครับ นอกจากจะช่วยรักษาอุณหภูมิแล้ว ยังช่วยรักษารสชาติของน้ำกาแฟชาด้วยนะ และเช็ดล้างทำความสะอาดง่าย สามารถเก็บความเย็นได้นานสูงสุดอยู่ที่ 24 ชั่วโมง และเก็บอุณหภูมิความร้อนได้ประมาณ 12 ชั่วโมง พกไปทำงาน พกไปเที่ยว หรือว่าติดรถระหว่างเดินทางได้เลย มีเลือกทั้งหมด 3 สีนะครับ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ